สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี Power Amp Royal นะครับนะเป็นหน้า mix นะครับทำเสียงตามสายทำหอกระจายข่าวก็ว่ากันไป ขับ horn ก็ว่ากันไปนะครับ เป็นรุ่น 355S นะครับ 355S รุ่น 550 วัตต์นะครับ 550 วัตต์ วัตต์เต็มนะครับ วัตต์เต็ม สภาพเครื่องสวยงามนะสวยงามมากนะครับ สวยงาม ตัวนี้เป็น Royal หน้าใหม่นะ หายากมากเพราะว่า โอ้มือแรกนี่หมื่นกว่าเลยนะครับนี่มือแรกประมาณน่าจะประมาณ15,000เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้างในก็เดิมๆสวยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เป่าฝุ่นนะครับ ลงรถลงจอดแล้วก็เอามาให้ชมกันเลยนะครับนะครับ นี่สวยๆเครื่องเดิมนะครับ TR 12 คู่นะครับนะหม้อลายใหญ่ๆหม้อแปลงใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูด้านหลังเครื่องนะครับนะครับนี่นะครับใช้ไฟ24 โวลต์ได้ DC 24 โวลต์ได้ด้วยนะครับนะใช้ไฟ AC ได้นะครับมีพัดลม 1 ตัวนะครับลำโพงนะครับก็ข้างบนเอาไว้ทำเสียงตามสายนะ เสียงตามสายต้องมีหม้อลายด้วยนะ ใน horn ค่อยเอามาใส่ช่องนี้นะครับ ถ้าต่อ horn โดยตรงก็ต้องมาใส่ช่องข้างล่างนี้นะครับ2ถึง4โอห์มใส่ฝั่งซ้ายสุดนะครับ8ถึง16 โอห์มนะครับ ใส่ได้นะครับ ฝั่งขวามือนะครับผมนะครับส่วน 2 โอห์มเนี่ยคือสุดยอดมากนะครับ Royal รุ่นนี้สามารถโหลด horn ได้ถึงนะครับ8ตัวเลยทีเดียวนะครับ 8 ตัว horn ของท่านต้องเป็น 16 โอห์มนะครับ horn ของท่านต้องเป็น horn 16 โอห์มนะครับ สามารถต่อขนานแล้วก็เอามาต่อที่ช่อง 2 2ถึง4โอห์มได้เลยนะครับ สามารถขับได้ถึง 8 ตัว โอ้โห มันยอดมากนะครับ ข้างหลังสวยงามครับ สวยๆ ข้างหลังไม่มีสนิมนะ เครื่องนี้สวยงามมาก สภาพแบบนางฟ้านะครับผม นางฟ้าลงมาดินนะครับผมเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมข้างในก็เลี่ยมๆนะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรหรอกนะครับนะ สวยๆเลี่ยมๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ ก็สำหรับท่านไหนที่จะเอาไปทำเสียงทำสายทำ horn นะครับ ผมนี่ถูกใจลูกค้ากัมพูชาถูกใจลูกค้าเมียนมามากเลยนะ ถ้าเป็นหน้า mix แบบนี้นะ หายากมากนะครับ แถวแถวสระแก้วเนี่ยโหซื้อกันหวั่นไหวเลย <laughs> นะครับรุ่นนี้นะครับเป็น 550 วัตต์นะครับ แต่รุ่นมันจะเป็นรุ่น 355S เฉยๆนะ ตัว 550 วัตต์แท้นะครับ ใช้ไฟได้ทั้ง AC แล้วก็ DC นะครับผมนะครับ AC DC ใส่ไมค์ได้ 4 ช่อง สเตอร์ได้ 2 ช่องนะครับผมนะถ้าอยากขับ horn ก็กดลงไปนะครับ ผมบอกเลยว่าเครื่องนี้เอาไปขับ horn เนี่ยโอ้สุดยอดมากกากมากแรงมากพุ่งมากเลยนะครับ ราคาก็ตามบัตรนะครับ ราคาก็ตามบัตรเลยนะครับ 5,500 บาทนะครับ เครื่องนี้ 5,500 บาท รวมส่งแบบโอนเงินครับ 5,000 กับอีก 500 บาท รวมส่งแบบโอนเงิน น้ำหนักเครื่องอย่าถามครับผม 30กิโลนะครับ <laughs> ไม่ต้องถามนะครับ ของมือแรกก็ หมื่นกว่าบาทเลยนะครับนะของมือแรกหมื่นกว่านะครับนะถ้าใครไม่สายหน้าลายจริงๆก็จะไม่ค่อยรู้นะครับผมนะแถวภาคกลางนะครับปริมณฑลอย่างเงี้ยผมเห็นเขาชอบใช้กันนะเอาไปขับฮอนนะแถวแถวสุพรรณนะแถวสุพรรณเขาไปขับฮอนกันโรเยนนะครับโรเยนกับ NPE ถ้าขับฮอนตัวโรเยนก็จะให้เสียงที่แบบหอยแบบลั่นทุ่งเลยนะครับสำหรับโรเยนนะครับสภาพนางฟ้ากับราคา 5,500 บาทรวมส่งนะครับทั่วไทยเนาะนะครับ สินค้าอยู่กาฬสินธุ์นะครับ 0800091699 เป็นเบอร์โทรนะครับ ID Line ผมก็ทิ้งไว้หัวข้อคลิปนะครับส่วนจะ add ไลน์จาก ID หรือเบอร์โทรนั้นก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิกจะสะดวกนะครับไลน์มี2ไลน์เนาะนะครับอย่าให้ผมส่งปลายทางเถอะนะครับเพราะว่าขอเป็นโอนเงินดีกว่าเพราะว่ามันหนักนะครับมันหนักมากนะครับผมเนาะนะครับมาฟังเสียงนะครับอย่าให้ฟังเสียงเสียงก็ออกแบบ จวดจ้าดนะโอ้ยแบบแรงนะ volume นี่ขยับหน่อยๆไม่ได้โหแรงมากนะ พุ่งแบบเจี๊ยวจ้าวเลยนะถ้าแถวแบบ กัมพูชาเขาไปขับฮอนเนี่ยโอ้ยพุ่ง แรงมากเลยนะครับเขาเล่นฮอนกันนะครับเขาเล่นฮอนกับตู้เบียดกันเพราะสุดยอดเลย นะเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นหายากมากเพราะมันเป็นรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าหามือสองไม่ค่อยได้เพราะอะไรเพราะว่าโอ้ถ้าหามือสองได้คงใช้แบบโหหลายปีมากนะถึงจะได้ปล่อยออกนะเพราะว่า มันเพิ่งมาใหม่ๆจริงๆนะเครื่องนี้นะสุดยอดมากเลยนะครับผมนะใครรับราคาได้ก็ใส่มานะครับต่างคนชอบไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาขายก็ประมาณนี้แหละนะครับผม 5,500 บาทนะครับรวมส่งเพราะมันใหม่มากนะครับผมขนาดเก่าก็นี่เขาก็ยังขาย 5,500 ดอกพี่น้องเนาะนะครับเราใหม่ๆสวยๆแบบนี้เราก็ขอขาย 5,500 บาทด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าตามร้านเก่ากว่านี้รุ่นเก่ากว่านี้500 บาทเหมือนกันนี่เขายังขายราคาเท่าเราเลยนะอันนี้ของเรารุ่นใหม่ด้วยสภาพสวยด้วยเราก็ขอขาย 5,500 นะครับสนใจโทรเข้ามานะครับ 0800091699 ผมก็จะบรรเลงเพลงนะครับ เสียงพิณเสียงซอให้ฟังกันพอคร่าวๆพอได้รู้ว่ามันดังไม่ดังแค่นั้นนะครับวันนี้ผมต่อร่วมตู้เบสกับเสียงกลางนะครับผมตัวนี้ไม่เน้นเบสนะตัวนี้จะเน้นเสียงกลางเสียงฮอนไปอย่างนั้นนะครับเสียงมันจะแบบปื๊ดไปเลยนะให้ฟังเสียง กันเลยผมลืมเปิดเครื่องตัวนี้นะ เปิดเครื่อง อ๋อเรียกมา volume ลงนะฮะ นี่นะครับผม